ดันอยู่ไหน รถที่ดันอยู่ไหน
นี่อยู่นู่น อะไรนะ
มันเขาทำมาที่รูเดียว
เอาแล้วไฟฉายไปไหน ฮะ เมื่อกี้ส่องไปไว้ไหน
อยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลัง โอ้แน่นขนาดนี้ โอ้ ไม่ออกเลย เอาไว้
โอ้โหอะไรอะเศษอะไรแตกขนาดนั้น นี่เศษอะไรอะ
เสียบนี่ไง
มันตีเลยเหรอโอ้ มันแตกจนมันผ้าเบรกสีเลยเหรอ มันจะใช้ได้อยู่ไหมอะ
ไม่ได้ ไม่เกี่ยวกัน
เราจะถอดยังไงต่อละ
ถอดลูกหมากนี่
อันนั้นยิงออกได้ตัวล่างนะ
ตัวล่าง
ได้ไหมยิงออกได้ไหมหรือว่าต้องอัด ไอ้ต้อง ใช้ตัวนี้เอาออก
จะแน่นน่าดู เดี๋ยวนี้ออกก่อน เอาหมุนพวงอะไรก่อนเอาง่ายๆถอนนี่ก่อน
อืม
เอาหมุนพวงอะไรให้หน่อย อืม ไปทำไมเนี่ย ไม่สะเทือนเลย ไม่ขยับเลย มันใช้บ่อยกว่าเพื่อนเลย
อะไร
เบอร์
เบอร์ไหนอ่ะ
ปากกาย สิบเจ็ดสิบเก้าเอามาเลย
มีไหมล่ะ
ใช้บ่อย
อ้าวยังไม่ได้เก็บนะกุญแจมันอยู่ไหนวะ
มันคือ
อืม
กันฉันดูไม่ได้
อยากจะอาบน้ำ อยากจะอาบน้ำเย็นๆแล้วร้อนมากเลย อะไรเขาตีราคาสามพันไม่อยากจะถามเออตายกู
เราหมดที่ก็สามพันเลยเนี่ย
อืม
เราหมดเยอะก็สามพันเลย เราจะขึ้นสไลด์ จะขึ้นสไลด์กลับแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเอ้าก็มีเนี่ยอู่ตรงนี้เนี่ย
เอาแต่แรกเขาไม่รู้จักอูแถวเนี้ยนะ
ไม่รู้ เออ
มันก็มีไกลๆไงเนี่ยถนน
เราก็บอก
ไม่แพปลาไม่บอกเขาเขาไม่ถามคนแพปลาหรอก เออ ว่าเออแถวนี้มีอูบ้างไหมเนี่ยลูกปืนแตกลูกปืนล้อ ก็จะได้บอก
นี่เขาก็เลยไม่อยากบอกต่อหรือเปล่า ขนาดนั้นเลย ไม่ไปเลย จะให้ได้ทำ กินเลย นี่มันออกแล้ว
อืม
นี่ ตีจ้า
ตรงไหน
เอางานเข้าแล้ว อันนี้เล็กแล้วอ่ะ เล็กกว่านี้อีก แต่ว่าดันง่ายก็เลยถอด ที่ไหนได้พอถอดแล้ว ตัวดันไม่ได้อีก อะไรกันเนี่ย เล็กน้อยไปนี่ ไปเชียงเอา
เออ
ดีดแรงขนาดนี้เลยเหรอ
หืม ดิดแรงดิมันข้างบนเนาะ
ดีไม่โดนเข่า
นะเวลา
เนี่ย ไอเนี่ยเนี่ย
ทำ นะ
ไอ torsion bar เนี่ย
ต้องเอาเข่าไปไกลๆหน่อยจะไปเอาเข่าไปนั่งไกลเกิน
torsion bar มันดีด โดนนี่กระดูกหักเลยนะเนี่ย
มันชอบนั่งขาเข้าไปใกล้
torsion bar ดันนี่กระดูกหักเลย
ๆอืมเหมือนรุ่นอื่นเนาะ อืม
จำไว้ถ้าเป็นรูปแบบนี้เนี่ย ดันแรง อันตราย
พอจะดันออกแล้วเอาขาห่างๆหน่อย
อีกแล้ว อีกแล้วมีเสียงเลย
ตัวล่างอ่ะมันใส่ได้ไหมอ่ะ ฮะ ตัวล่างมันใส่ได้ไหมอ่ะ
ใส่ได้ ขาดเลย งานเข้าแล้ว
อืม ขาดก็ใส่ของใหม่ให้เขา ถ้าไอ้ตัวนั้นถอดไอ้ตัวนั้นเนี่ยก็เป็นงานยากเลยอะดิ
ยี่สิบสาม ได้แล้วได้แล้ว
อืม
ได้แล้ว
ถ้ามันต้องถอดไอ้ตัวนั้นนะ นั่นเลยมั้งเขาเอา อืม มันยากมั้ง
ว่า ถ้าเราเอาแม่แรงดันขึ้นแล้วมันไม่ถึงเนี่ยมันต้องคลาย
น่าจะได้อยู่หรอมั้ง
เล็กมากครับ นี่ รถเขาพรุ่งนี้เสร็จไหมเป็นเฟซให้เขาไง
ครับ
เสร็จแล้วนะพรุ่งนี้นะ คุยเขาหงุดหงิดอ่ะเขาเดินไปเดินมาพี่ไปดูร้านตรงนี้ก่อนนี้ทำได้ร้านทำตรงเนี้ย เขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หนูนี่แหละมา
เออ
เขามาเอาปลาลูกปลานั่นรถพัง
รถพัง
อ๋อได้ยิงน็อตออก ได้ยิงน็อตออกอ่ะ กว่าจะเจียได้แต่ละทีแต่ละทีเนี่ยสามรอบ
เราต้องเจียเหล็กเนี่ยเพื่อให้มันตอกเข้ารูป แต่ที่จริง ไขควงตอกแล้วก็ หลายอันแล้วก็เจียไว้นะแต่ว่า หายไปไหนไม่รู้ว่า นี่ก็พอยิงได้แล้วล่ะ เบอร์อะไรเนี่ยเดี๋ยวบอกมา สามสิบสองอย่าบอกนะว่ามีอีก ถ้าไม่ใช่สามสิบสองนี่งานเข้าเลยนะ
ก็ได้
มันได้ดิลองมันหวานดูดิ มีเบอร์สามห้าเบอร์สามหกมายิง
โอ้แตกกระจายเลยลูกคุณเขา โอ้ แล้วให้ซื้อนะ เบอร์อะไรนะ ด้ามมา
สามห้า
ต้องซื้อด้ามมาด้วยดิ
ซื้อทำไม
รูมันใหญ่อ่ะ เนี่ยไอตัวเนี้ย
ก็นี่ก็ไปซื้อเบอร์สามห้าจบซื้ออะไร
เอาแล้วไอตัวเนี้ย เป็นบล็อกอะไร
นี่ก็ใช้ ขันอะไรก็ขันไปดิ
แต่ไอตัวนั้นทำไมมันได้อ่ะสามห้าเบอร์อะไรนะ
สามหกน็อตมันใหญ่เฉยๆ
เหรอ
ถ้าน็อตไม่ใหญ่รูดไปแล้ว
ตอนใส่เราก็ต้องขันดิ ตอนประกอบอ่ะ
ไปซื้อบล็อกมายิงดิ
ไปซื้อทันได้ไงเราไปเป็นริ้วมา
นี่จะออกไงทีนี้
ไปอ่านไม่ใช่เหรอ
อ่านท่าไหน
อันนี้
เอาจะขันยังไง
ตอนประกอบก็ใช้ตัวนี้ขันเข้า
ขันมือไม่แน่นหรอกนะ
บางงัวมันมีขายไหมล่ะ
นี่ จะอ่านยังไงวะ นี่นี่กลางอ๋อนี่ไง
อันนี้ออกนี่นะแผ่นนี้ออกมันมาด้วยกันเหรอ
นี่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  ได้แล้วนี่ใส่นี่
มันติดแผ่นนี้ดิ
อันนี้ก็ นี่อันนี้ใส่ตรงนี้ เอาไปดูอัดอันนี้ออกก่อน
อัดออกให้หมดนะพรุ่งนี้
เทไปเลย